วันนี้เวลา 9:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนชัยพิทยพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนาจารุวัฒนานุกูลท่าพระในการนี้มีนักเรียนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนจำนวน 25 ราย และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 30 รายกราบถวายบังคมลาในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชัยพิทยพัฒน์เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 196 คน การจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือความรู้ดีมีคุณธรรมและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียนเรียนรู้และปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเรื่องการแบ่งปันการประหยัดและการพึ่งพาตนเอง นอกจากนี้ยังจัดทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างปลอดภัยเช่นกิจกรรมการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์การเข้าค่ายวิชาการและการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ที่โครงการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครนายก สำหรับการสอบวัดระดับความรู้ด้านต่างๆโรงเรียนได้ส่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เข้าร่วมโครงการทดสอบความสามารถด้านวิชาการระดับชาติและมีผลการทดสอบในภาพรวมอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจอาทิผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่าเฉลี่ยของ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้คือภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับจังหวัดกรุงเทพมหานครและระดับสังกัดคือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนเฉลี่ยได้มากกว่า80% ซึ่งสูงกว่าระดับจังหวัดระดับสังกัดและระดับประเทศ ส่วนการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test หรือ NT ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยมากกว่า50% ซึ่งสูงกว่าระดับจังหวัดระดับสังกัดและระดับประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนชุดลีลาศิลป์ถิ่นสี่ภาคชุดคีตามวยไทยการขับร้องบทเพลงขัตติยชาตินาฏนครและกิจกรรมวิทยาศาสตร์จะแสดงไมโครบิตเพื่อสอนให้เด็กคิดเป็นเชื่อมต่อได้หลากหลายและโค้ดได้แบบไร้ข้อจำกัดโครงงานวิทยาศาสตร์ระบบให้อาหารปลาอัตโนมัติเป็นการให้อาหารปลาระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนโดยการนำบอร์ดคิดไบรท์มาใช้ควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันสำหรับสั่งการระยะไกลขึ้นเพื่อให้ปลาสวยงามได้กินอาหารตรงเวลา ทั้งนี้นับตั้งแต่ปี 2551 ที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้เข้ามาดูแลโรงเรียนแห่งนี้จนถึงปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมในวันปิดภาคการศึกษาของโรงเรียนเป็นประจำทุกปียังความปลาบปลื้มและประทับใจแก่คณะครูนักเรียนผู้ปกครองรวมถึงราษฎรในชุมชนโดยทรงเห็นความสำคัญของการศึกษา โดยโรงเรียนชัยพิทยพัฒน์เป็นที่รู้จักของคนในชุมชนอีกชื่อหนึ่งว่าโรงเรียนของพระเทพ